ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม One Piece เกมใหม่นะ ไม่รู้ชื่ออะไรเดี๋ยวไปอ่านกัน One Piece Millenium น่าจะใช่ น่าจะเป็น One Piece Millenium Release ช่วง Release เกมนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นแป๊บหนึ่งนะ พอเข้ามาปุ๊บเพื่อนมันเจอผลควันเลยอ่ะ พอผมออกมาคนละเซิร์ฟมาแล้วเพื่อจะได้หาผลปีศาจกันได้ง่ายๆ เซิร์ฟนี้นะจะมีฮาคีบุ๊กกับ ผลปีศาจเกิดอยู่ตามต้นไม้ใต้ต้นไม้ นี่คือวิธีการรับ quest คือกดคลิกที่ป้ายก็จะได้ quest อย่างนี้เลย ยังไม่เคยทำ quest เสร็จสักอันเลย วิธีเพิ่ม stack ก็ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เพิ่มให้อย่างเงี้ย เกมนี้มาส่งผลปีศาจได้เหมือนสตีฟเลยนะ skill ของผลลาวาเหมือนกับ สตีฟทุกอย่างเป๊ะๆ แล้วก็ skill นี่เก็บโปะคือเดินชมจันทร์นะ นี่ที่ผมใช้อยู่คือกดเดินคือกด spacebar มันก็จะทำอย่างนี้ให้ ถามว่าจะขึ้นฟ้ายังไงก็มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กดกลับไป แล้วก็จะมีจุด spawn เรือให้จะมีให้จุด spawn เรือด้วยนะตรงนี้ เล่นมานิดนึงแล้วก็พอเข้าใจอยู่ ไม่ค่อยชอบตัวเกมมากเท่าไหร่แต่ก็เล่นไปเถอะ กดอันนี้เป็นเรือฟรีนะอีกเรือนึงก็จะเป็นเรือ200แต่ว่าผมจะซื้อเรือ200ดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว นี่ นั่งได้ทั้งหมด5คนนะ นี่เรือนี้จะเร็วกว่าเรือที่แล้วตอนนี้แหละที่เพื่อนผมเจอ วิธีเพิ่ม defense คือให้เพื่อนต่อยหรือว่า มายก weight ที่เกาะนี้นะเพื่อจะได้เพิ่มเยอะๆก็เกาะนี้วิธีเพิ่มเยอะแบบสุดๆก็คือยก weight 5,000ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวบอกให้ว่าต้นไหนที่เพื่อนผมได้ผลปีศาจอ่ะ เพื่อนมันได้ผลควันนะได้ผลควันนี่ตอนนี้เลย นี่ตอนนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย แล้วก็กล่องเนี่ยจะให้เงินเกินพันหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเกินพันนะ นี่เกินพัน 1,100ตรงนี้ก็เป็น กรงเล็บมังกรนะใช่เปล่าไม่รู้ไม่น่าจะใช่แหละ อันนี้มีโซโล่ อันนี้คืออะไรอ่านไม่ออก แลนเคียวคุ แอบเลยอ๋ออันนี้รู้ละอันนี้คือ ท้าวายุใช่ท้าวายุ ไม่มีผลปีศาจ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเกิด raid เกิดอยู่เวลาที่เท่าไหร่บ้างนะแต่ว่า มันจะมีขึ้นอย่างนี้มาตลอดเลยอะ เซิร์ฟเวอร์ไว้แชง NPC only spawn เฮ้ย โอเคหาสักที เดี๋ยวไปดูเกาะทะเลทรายก่อนว่าผลปีศาจเกิดเปล่า ว่าเกาะพวกนี้ก็เกิดนะ ผลสายโลเกียยังโดนพวกบาร์กี้ตีเข้าดูความทุกข์ยากของเกมนี้ที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆ เชฟซอส ผมเห็นดาบที่ดีขึ้นมาหน่อยนอกจากคาตานะก็แค่ โดโอคาตานะ ทูซอสอะ เห็นแค่นั้นส่วนที่เหลือยังไม่เห็นเลย ดาบโยโรเห็นเพื่อนบอกว่ามีอยู่ มอนพวกนี้มันก็ตีโหดมาก <coughs> แล้วก็เกมนี้ดันเกมของเราว่า แล้วก็เกมนี้ มันมีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวบอสด้วยบอสคอกโคไดบอสบาร์กี้อะไรเงี้ยอย่างโหดเลย ไปดูในดีเวอย่างกากนี่ เกมดีเกมดี ลงได้แล้วนั่นไงก็ว่าแล้วลงได้ โซเกมปกเกมนี้ให้คนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อยู่ มันแดดไม่ได้ต้องกดเก็บโปกไปอย่างเดียวเลยอะ เลยไม่ชอบเท่าไหร่ เราก็เก็บกล่องนี้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดหาผลปีศาจไม่เจอจริงๆนะ แล้วก็ไปสุ่มผลปีศาจเลย 250,000 ไม่รู้ว่าเกมนี้มันให้ตังค์กันได้หรือเปล่านะ น่าจะไม่ได้แหละ เกมนี้มันก็ไม่ได้มีเงินอะไรที่แพงมากนอกจากอะไรวะ ซื้อผลปีศาจแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าก่อนไหนที่เป็นซื้อผลปีศาจก่อนนี้ดูก่อนว่ามีผลปีศาจเปล่า ก็ไม่ต้อง ที่ผมหายไปหลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปนี้คือไปนั่งเล่นเกมอื่นนะ เล่น One Piece Legendary หรือว่าเล่นDead by อะไรเงี้ยหรือว่า PUBG อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลย เอาง่ายๆคือขี้เกียจลงคลิปก็เลย ไม่ได้ลงเลย ประมาณนั้น วันนี้ที่มาลงคลิปเพราะว่ามันเป็นเกมใหม่ก็เลยอยากลงไว้เฉยนั่นแหละ แล้วก็ก่อนแรกมีมอนให้เก็บเวลแบบค่อนข้างดีที่สุดแล้วเพราะว่าตัวอื่นมันค่อนข้างจะโหด โหดแบบโหดเหี้ยๆอยากจังเว้ย stat น้อยมากฟาร์มก่อนแล้วกัน skill ผลปีศาจคือกด Z X C V นั่นใช่จริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยว มี skill ดาบด้วย เพลงดาบ สิงโต แล้วก็เอ้ยอันใคร บากี้รู้กูว่าแล้วบอสบากี้ มันจะมีผลปีศาจเกิดป่าวะบากี้ ไม่น่าจะมี พอดีแหละพาสำรวจเกาะในเกมนี้ไปในตัว อ่าฮะลงน้ำแล้วจะตีไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้เลย นอกจาก เก็บโปะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เริ่มเกมมาเราจะได้นี่เลย เก็บโปะ อ๋อโลคุชิกิก็คือ กระบวนท่าของรูปแบบของ CP9 นี่ก่อนนี้แหละที่มีสุ่มผลปีศาจอะ ใครว่างพอที่ไปสุ่มแบบยังไงเก็บเงินอะก็มาสุ่มก่อนนี้เลยนี่ไงโดอคาตานะ นี่ตรงนี้นี่ Black Market มันสามารถซื้อไฮคีบุ๊กได้ด้วยเนี่ย100,000กับ250,000แต่ตอนเนี้ยงบเราไม่มี มี 9,000 ค่าคนเราเป็นอะไรไหมเนี่ยขอค่าคนนี้หน่อยได้ไหมเนี่ย ดีก็ดีละ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเขาทำไมรู้สึกสโลว์ มานะ เราได้อะไรบ้างอะถ้าเราฆ่าเขา ฆ่าเพราะว่าเขาฆ่าผมตอน อยู่เกาะแรกสปาวอะ เฮ้ยเกาะมีกล่องตรงนี้ได้หรอวะ คนนี้น่าจะแย่งผมฆ่าไปแล้ว เกาะก็ไม่น่าจะมีอะไรอย่างอื่นละ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตใหม่เดี๋ยวผมก็อาจจะกลับมาอัดคลิปนี้กันอีกนะ ติดเรือ โอ้โหขึ้นมาบนบกเลยเว้ยเฮ้ย ก็ยังดีอยู่ที่เกมนี้มันบอกว่า quest ของเราต้องไปตรงนี้นะแต่ว่า map มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ก็เลย ดีอยู่ <coughs> แถมเรือก็มีให้ฟรีด้วยลำแรกอะ ถึงจะไม่เร็วมากเท่าไหร่แต่ลำนี้มันก็200ถูกๆมาได้เร็วดู เร็วอยู่อะ มันก่อนนี้ค่อนข้างจะโหดโคตรพ่อโคตรแม่ สายเราเกียร์ ก็โดนตีเข้าเหมือนเดิมนะเจอก่อนนี้ไป เก็บกล่องสักหน่อย เอาให้ได้ Lion Song ก่อนแล้วกัน Phoenix Cannon ปืนใหญ่ Phoenix ชื่อโคตรแปลกเลย ไปแล้วเรือไปแล้วไปแล้วมันแหมน รีตัวเลยดีกว่า เวลาเราตาย quest หายด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ คนไม่ชอบในจุดนี้ กล่อง เขาไฟกันอยู่ เราตีมอนช่วยดีกว่า ลาอย่างหน้าด้านด้าน แล้ว quest ก็มี3แบบ เราจะได้แต่ละอย่างแตกต่างกัน Source XP อันนี้ Strength อันนี้ Defense เอา Source ก่อนแล้วกัน นี่เราก็ทำ quest อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเราว่างพอนะ มันมีรู้สึกจะไม่มี stamina แต่ว่า เก็บโปะมีจำกัดเล็กน้อย แล้วก็กลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่งสักพักหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิด ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้ผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ มาทดสอบเล่นตัวเกมแล้วก็พาทัวร์ทุกเกาะเฉยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย see you.